ตอนนี้เราว่าหลายคนอาจจะมีคนที่ท้ออยู่มากๆ เหนื่อยกับทุกเรื่องเลยอะ หันไปทางไหนก็ไม่เจอใคร ชีวิตมันรู้สึกว่ามีแต่เรื่องที่ต้องผิดหวัง ลองสังเกตดูนะคะว่า ตอนนี้ เรากำลังเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า บางอย่างคุณอาจจะยังไม่รู้ตัว อย่างเช่น การที่เราเงียบใส่คนอื่น ไปแบบดื้อๆเลยอะโดยที่เราไม่รู้ตัว สุขกับอะไรมันก็ไม่สุดอะ เคยเป็นไหมแม้กระทั่งเพลงที่เราชอบ ยังฮีลใจเราไม่ได้ แถมยังเบื่อกับอะไรง่าย ๆ ยิ้มแบบที่เราไม่สุขสบายใจเอาซะเลย ใจน่ะ ไม่อยากเอาอะไรละ อยากจะกลับไปอยู่เงียบๆคนเดียว ถ้าใครเป็นแบบเนี้ย ให้พาตัวเองออกมาเลยนะจำไว้เลยว่าวันนี้เราไม่มีใคร อย่างน้อยๆ เรายังมีตัวเองนะ ตัวเอง กอดตัวเองไว้แน่นๆ แล้วยิ้มรับมัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะต้องผ่านไปให้ได้ สู้เขานะเพื่อน